สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Bonus Love นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Mini World Block Art เนาะ ซึ่งเคย cast เกมมาเลยเนาะ มาอยู่กับใครอ้าว ปอ เดี๋ยว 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 ฮะ โอเค แป๊บนึง เราไม่ได้ใช้คอมเราเลยต้องใช้แบบนี้เนาะ ไป เราก็ใส่ก่อน อะไรนะ ใช่ เรายังเด็กอยู่ เรา เราได้แค่บอลมา ตัด ใช่ อืม ตัดไม้ รอสร้างบ้าน อืม ตัดไม้ไปเนาะ เราเล่นมินิเวิลด์เราก็จะโกงนิดนึง เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะเหรอ ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเรามีพลุ พลุ เยอะใช่ไหม เอ๊ะ เราสำรองยังวะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึง เตือนไว้ก่อน เดี๋ยวเผลอหลุดพูด ตัดไม้ขาวทำพื้นดีไหมอะ ไม้ขาวสวยไหม เอาไม้ขาวไหม พี่ ไม่ถึงอ่ะ ไอ้เอ้ย เอ้ย โอ้ย ฮึบ ตักกะตัด อืม อืม โอเค ตัดไม้ตรงนี้ด้วย ใครทักมา สงสัยไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีเห็น ไม่เห็นมีแชทขึ้นเลย ช่างมันเถอะ อัดคลิปอยู่ ต้องไม่มีใครมารบกวน ใช่ไหม มาขุดหิน มาขุดหินแล้ว มาแล้ว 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 เอือ โอ๊ย ไปนะเสือ เราก็จะไปขุดหินเนาะ เสียงอาจจะเบานิดนึง เนาะ ว่า ใช่ แหลกมาก โอ๊ย แหลก ไปด้วย เล่นไปด้วย แหลกมาก ใช่ อยู่ไหนเนี่ย น่าขุดหินอยู่ อ๋อ เห็นแล้ว ได้ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดอุปกรณ์นะจ๊ะ โอเค ขุดหินประมาณนี้ก่อน เราก็จะมาสร้างโต๊ะคราฟ โอเค สร้างโต๊ะคราฟมา วางไว้แล้วเราก็จะมา คราฟอันนี้ ไอ้ ไอ้ ฉันตรงไหน สร้าง สร้างพั่วดีไหม วะ อาจจะมีเสียงเบาเสียงดังบางช่วงนะจ๊ะ ฮะ เรายังขุดได้อยู่นะ โอเคของไว้เอ้า จะสร้างโต๊ะคราฟมาทำไมสองอัน เอ๊ะ ระหว่างรอไปสร้างบ้านรอดีไหม สร้างบ้านตรงไหนดีอ่ะ ตัดไม้สักหน่อยแล้วกัน เราไม่อยากสร้างบ้านภูเขาอ่ะ มันทำยาก ขี้เกียจขุดหิน ไม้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  อ้อย เฮ้ย อืม คลิปหน้าอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มหนึ่งคนนะ ก็จะเป็น อี พี แรก สำหรับโอ้ย เฮ้ย มาเบียด กำลังขดอยู่เลย เอ๊ะ ไม้ฉันหายไปไหนหมดอ่ะ สร้างบ้านตรงไหน
บางทีอาจจะ บางทีอาจจะที่สูงมันไม่ค่อยได้นะมันจะหายนะเพราะว่า ไอ้พวกไอ้ ตอนท้ายของ ก็ตัวสร้างบ้านเราก็แจกก่อน
บล็อกมันเดินได้เหรอ
ตอนนี้มันเดินได้ มันขยับไป
เหรอ
แล้วก็จะหา
โอ้สร้างบ้านตรงไหนดี เราต้องไปหาแกะมาฆ่าแล้วนะ เราต้องไปฆ่า อุ้ยนี่นี่สร้างบ้านตรงนี้ นี่น่าอยู่ คุณครูใจร้ายทุกคน เว้นสักประมาณ นะสร้างไม่ใหญ่มาก ก็ประมาณสักตรง บ้านเล็กๆเล็กๆโอ้ยแหละ โอ้ย ถอยสิจะวางบล็อก อืม ไม่ ไอ้บล็อกอันนี้สร้างเกิน เราก็จะเอาเป็นบล็อกอะไรดีนะ เดี๋ยวเราเป็นหน่วยงานสร้างบ้าน หน่วยงานตัดไม้ไปตัดไม้มาเดี๋ยวนี้ โอเคเราก็จะมาสร้างบ้าน โอเค ได้ท่อนไม้มากระติดนึง ไม่หมดอะ ไม่หมดทำอย่างไรดี อันนี้มันไม่ใช่ไม้ไงไม้ดำมีไม้ ใช่ ไม้ดำ ขอไม้ด้วย โอเค ไม่น่าสร้าง ที่คราฟสองอันเลย ใช่ไหม อาจจะมีเสียง นิดนึง ว่าไปตอนที่ ตัดไม้เสร็จ เลยแล้วกันนะ โอเค